แบบฝึกอ่านสะกดคำ สระอามีตัวสะกด ขอ อา ดอ ขาด ขอ อา ดอ ขาด จอ อา กอ จาก จอ อา กอ จาก ตอ อา กอ ตาก ตอ อา กอ ตาก ถอ อา ดอ ถาด ถอ อา ดอ ถาด ปอ อา กอ ปาก ปอ อา กอ ปาก มอ อา กอ มาก มอ อา กอ มาก ยอ อา กอ ยาก ยอ อา กอ ยาก รอ อา ดอ ราด รอ อา ดอ ราด ลอ อา กอ ลาก ลอ อา กอ ลาก ลอ อา บอ ลาบ ลอ อา บอ ลาบ วอ อา ดอ วาด วอ อา ดอ วาด สอ อา ดอ สาด สอ อา ดอ สาด อ อา บอ อาบ อ อา บอ อาบ เก่งครับ